การให้ความช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมในชนบทห่างไกล เป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายที่ควรให้การสนับสนุน ดังเช่น โครงการปั่นจักรยานเพื่อน้องปีที่สี่ เพื่อสิ่งแวดล้อมและน้องๆของเรา ซึ่งเกิดขึ้นจากความร่วมมือกันระหว่างโครงการทำดีทุกวันจาก ดีแทค และเครือข่ายวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน ในการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆในชนบทห่างไกล โดยการรับสมัครสมาชิกนักปั่นจักรยานจากทั่วประเทศ เข้าร่วมปั่นจักรยานเพื่อเก็บระยะทาง และนำจำนวนระยะทางนั้นมาสมทบทุนเป็นเงิน สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตร เพื่อจัดซื้อจักรยานใหม่มอบให้กับน้องๆในโรงเรียนชนบท
วัตถุประสงค์หลักจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะบอกว่าเรามีความเป็นห่วงนะครับแล้วก็อยากจะส่งความรักไปให้กับน้องๆที่อยู่ในเขตซึ่งไปโรงเรียนค่อนข้างยากลำบากนะครับต้องเดินเท้าไปสิบกิโลยี่สิบกิโลจำเป็นต้องใช้จักรยานเพราะฉะนั้นหยาดเหงื่อนะครับทุกๆหยดที่ปั่นจักรยานไปนั้นเนี่ยทาง ดีแทค ก็จะแปลงเป็นจักรยานใหม่ไปให้กับน้องๆนะครับส่วนวัตถุประสงค์รองลงมานั้นก็คือการที่จะรณรงค์ให้หันกลับมาใช้เรื่องของจักรยานหรือการเดินเท้าหรืออื่นใดก็ได้ที่เราจะประหยัดพลังงานของธรรมชาตินะครับส่วนอันที่สามนั้นก็คือว่าเราได้ทำให้เกิดการรวมกันในการร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของความรักสามัคคีและท้ายที่สุดนะครับสิ่งซึ่งตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมก็จะเกิดขึ้นนะครับในกิจกรรมของการปั่นจักรยานเพื่อน้องครับ
สำหรับกิจกรรมโครงการปั่นจักรยานเพื่อน้องปีที่สี่นี้ ได้เริ่มดำเนินการไปแล้วระยะหนึ่ง และจะมีพิธีปิดโครงการในวันที่ ห้า สิงหาคมที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับว่าในพื้นที่ที่ทางโครงการทำดีว่าจากดีแทคแล้วก็ทางร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยนะครับ ไปจัดงานเนี่ยขอให้ท่านเข้ามาร่วมเราจะสามารถ เป็นผู้หนึ่งที่นำพาเอาทั้งความเจริญทางด้านของเศรษฐกิจการการพัฒนาสังคมช่วยเยาวชนและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะนำพาสังคมของเรานั้นไปสู่ความเจริญที่ยั่งยืนครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้ ก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ค่ะ สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยแห่งโลกอาชีพ
กินเค็มแบบเนี้ยความดันขอนะ
กินหวานหวานแบบเนี้ยเบาหวานเหมานะ นอนกินนอนแบบเนี้ย แบ่งคนละครึ่งนะความดัน <laughs>
ป่ะเราไปหาเหยื่อที่อื่นกันต่อ
อ่ะ
อ้าวเบาหวานไหนเหยื่อล่ะ
ไม่มีแล้วดูสิ
เฮ้ย
เบาหวานกับความดันโลหิตสูงป้องกันได้ด้วยตัวคุณเอง